นี่ให้เขาดูน้ำนี่ข้นๆเลยผมไม่ได้อวยความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ สูงเข้าไปเดี๋ยวเอาทะลุจอซะเลยดีไหม ผมนึกถึงร้านน้องแพมเลยนะเธอนะพอกินหมดต้องมาโกยเครื่องต่อ50 บาทคุณลงทุน50 บาทนะแล้วคุณจะได้แบบเป็นหมูอะไรนะหมูหมักนะเขาแบบนุ่มๆเลยนี่เห็นไหม ก็จะเป็นพวกหมูตุ๋นครับนี่ อันนี้ เมื่อกี้ถ่ายรูปเขี่ยเล่นกันซะเละเลยกับพี่จุ๋มสองคน <laughs> ผมมาพิสูจน์2 วันแล้วไม่ใช่ว่าวันนี้มาถ่ายแล้วก็จะให้เยอะนะเมื่อวานกับวันก่อนก็อย่างนี้เลยเนี่ย สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่บางกรวยครับเพราะว่ายังมีเพื่อนสมาชิกแนะนำเข้ามานะครับว่าให้ลองมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงครับตรงบางกรวย จะอยู่ใกล้ๆกับ ร้านบะหมี่แถวๆนี้แหละครับอยู่แถวๆนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนอยู่เวิร์กนี้ใกล้ๆกันเลยนะมาลองชิมได้2 วันแล้วครับอันนี้รู้สึกจะเป็นแฟรนไชส์นะ แต่ไม่เป็นไรครับแต่ว่ารสชาติโอเคเลย ผมไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลยนะขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่แนะนำเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวลาเปิดปิดใหม่นะเพราะร้านเขาจะเริ่มจากพรุ่งนี้ละ เดี๋ยวไป สอบถามแม่ค้าเลยดีกว่าเดี๋ยวผมนี่นะให้ดูกันแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะให้ สอบถามให้แล้วกันแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
กำลังทำเลยค่ะ
กำลังทำเลย มาถึงผมก็มาขอถ่ายคลิปเนี่ยเมื่อกี้นี่เอง ไม่ได้มีเตรียมไม่ได้มีอะไรนะ แม่ค้าเดี๋ยวถามตรงนี้ก่อนขายมานานหรือยัง
ค่ะ
ตรงนี้เปิดมานานยัง
วันที่ 24เพิ่งเดือนหนึ่งเองค่ะ
ครบเดือนหนึ่งพอดีแล้วก็เห็นตะกี้ที่พูดอยู่ว่าจะเปลี่ยนเวลาเปิดปิดใหม่ก็คือ
ใช่ค่ะ บ่าย 3ค่ะเลิก
ตั้งแต่บ่าย 3
5 ทุ่ม
ถึง 5 ทุ่มเพราะกลางวันมันร้อนไม่ไหว
ค่ะ ร้อน ร้อนมากค่ะ
<laughs> ร้อนมากแม่ค้าขายทุกวันไหมถามก่อน
ทุกวันค่ะ
ทุกวันไม่มีวันหยุดนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์โทรไหม
094จ้า
094
782
782
4724ค่ะ
4724แล้วก็ร้านนี่ มีปักหมุดในแผนที่แล้ว ใครทำไว้ให้เนี่ย
มีป่ะไม่รู้อะค่ะ
มีว่าไม่รู้แต่ว่าผมไปหาแล้วมันมีแต่ว่ามันไม่ได้พิมพ์ว่าก๋วยเตี๋ยวมันพิมพ์ผิดอะ
อ๋อ
ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวดึงตัวนั้นมาให้ก่อนละกัน
งั้นพี่ปักหมุดให้ด้วยแล้วกัน
<laughs>
ปักไม่เป็น
ปักไม่เป็นด้วย <laughs> ที่ร้านราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ไหมคะ
25 บาทค่ะ
25 บาท แล้วก็40 50 อะไรประมาณนี้
หมูเน้นๆหมูนุ่มนะคะ
หมูนุ่มหมูเน้นๆอ่ะ
มีหมูตุ๋นด้วยค่ะ
ประมาณนี้ เอางี้ไหมคะไม่เยอะเยอะเดี๋ยวผมเอาเป็น50
ค่ะ
บาทแล้วกันบะหมี่
ได้ค่ะบะหมี่เหลืองนะคะเอาแบบมามี
เอาแบบ ครับผม
charcoal ไหมคะ
อะไรนะ
เอาแบบ charcoal ไหมคะ
มี ชาโคด้วยเอาชาโคก็ชาโคมา
แปลกดีค่ะ
นะอันนี้คือ50 บาทครับนี่ผมจะบอกว่าเลยนะถ้าเกิดคุณสั่ง50 บาทนะคุ้มๆแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมมาลองชิม2วันแล้วนะผมว่ารสชาติเขาโอเคโดยที่ผมไม่ต้องปรุงเลยใช้ได้เลยครับเดี๋ยวขอคนก่อนนะแล้วก็พอคุณกินเส้นหมดเนี่ยนะผมจะบอกเลยว่าผมนึกถึงร้านน้องแพมเลยนะเธอนะพอกินหมดต้องมาโกยเครื่องต่อ
โอยเครื่อง
50 บาทคุณลงทุน50 บาทนะแล้วคุณจะได้แบบเป็นหมูอะไรนะหมูหมักนะเขาแบบนุ่มๆเลยนี่เห็นไหม อย่างเงี้ยคนเขาหมักแบบนุ่มๆอ่ะ เป็นแผ่นๆเลยนะแล้วก็จะเป็นพวกหมูตุ๋นครับนี่ อันนี้ เมื่อกี้ถ่ายรูปเขี่ยเล่นกันซะเละเลยกับพี่จุ๋มสองคน <laughs> นะก็คือมันก็จะแยกร่างกันแล้วเนี่ยเขี่ยเล่นกันคีบเล่นกันเมื่อกี้นี้ นี่ให้เขาดูน้ำเนี่ยข้นๆเลย ดูเห็นไหมนี่ผมไม่ได้อวยความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ ซูมเข้าไปเดี๋ยวเอาทะลุจอซะเลยดีไหม เห็นไหมไม่ต้องปรุงครับ กลมกล่อมลงตัว เนี่ยอาจจะไม่สวยนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเขี่ยเล่นอย่างที่บอกเราถ่ายรูปกันไปแล้วก็มีเขี่ยเล่นจนเละกันแล้วอ่ะ สักคำ หมูนุ่มครับเปื่อยๆเลยหมูตุ๋นเนี่ย นี่แล้วคุณดูเนี่ย ผมมาพิสูจน์2 วันแล้ว ไม่ใช่ว่าวันนี้มาถ่ายแล้วก็จะให้เยอะนะเมื่อวานกับวันก่อนก็อย่างนี้เลยเนี่ยผมสั่ง50 บาทก็อย่างนี้ใช่ไหมพี่จุ๋ม
อืม
อันนี้พี่จุ๋มสั่งอะไรมาธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา
นี่คือธรรมดา เห็นไหม เยอะนะครับเยอะนะ
ไม่ต้องปรุงเลย
รสชาติพอดีนะ
พอดี
เนี่ย โอ้แม่สาวน้อยสักคำหนึ่งก่อนละกัน นุ่มนุ่มวันนี้ลองสั่งเป็นเส้นชาโคดูอันนี้ผม ยังไม่ได้ลองนะชาโคคราวที่แล้วก็สั่งเป็นอะไรนะ บะหมี่ธรรมดานี่แหละครับวันนี้ลองสั่งเป็นชาโคดูเดี๋ยวสักคำหนึ่งก่อน เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวบอกพิกัดที่แน่นอนก่อนเอางี้คุณหา อะไรนะหมู่บ้านโจมเฮิร์นการ์เด้นด้านหลังนะ ตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านโจมเฮิร์นการ์เด้นอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่แหละครับประมาณนี้ อ่ะดูตามสไลด์นี้ไปคุณก็จะพอจะจำกันได้อะนะ ตรงนี้เป็นซอยกลางครับ เบอร์โทรได้แล้ววันเวลาได้แล้วนะขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะแล้วขอบคุณเพื่อนสมาชิกครับที่แนะนำเข้ามานะครับแล้วถ้ามีร้านอร่อยแถวนี้หรือแถวไหนก็ได้แนะนำเข้ามานะครับคลิปต่อไปไปนู่นดีกว่าพี่จุ๋มปากเกร็ดดีกว่า ไปปากเกร็ดดีกว่ามีคนแนะนำเข้ามาครับมีเพื่อนสมาชิกแนะนำเข้ามานะฮะเข้ามาดูคลิปแล้วแนะนำเข้ามาขอบคุณมากครับส่วนคลิปนี้ไม่มีแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมบ๊ายบาย รสชาติอร่อยดีครับเดี๋ยวผมสั่งเป็นเกาเหลากลับไปกินบ้าน แม่ค้าเกาเหลานี่เราเริ่มราคาตั้งแต่เท่าไหร่นะ
40 50ค่ะ
40 50
40ไม่มีหมูตุ๋น50มีหมูตุ๋นค่ะ
ผมเอา50นั่นแหละพิเศษอ่ะ <laughs> อร่อยมากครับอร่อยอร่อยอร่อย อยากกินอยากโดนก็ตามผมมายังไงต้องมาโดนครับนี่บางกรวยนี่เอง คุณขับรถเลยวัชรอมาคุณก็เจอ อยู่ขวามือครับถ้าเกิดเลยวัชรอมา